สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โค้งสุดท้าย สดสดร้อนร้อนๆเลขธูปแม่น้ำหนึ่งคล้ายเลขแตงโม เลขธูปแม่น้ำหนึ่งที่รอคอย โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้สำหรับใครที่กำลังรอเลขธูปแม่น้ำหนึ่งอยู่ ล่าสุดได้มีการปล่อยออกมาแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งได้ให้เลขเด็ด เลขแนวทางออกมาก่อนแล้ว งวดนี้แม่น้ำหนึ่งเน้นไปที่เลข สี่เก้า ได้แก่ฟัน สี่ เลขสองตัวได้แก่ สี่เก้า สี่หก เก้าหก และเลขสามตัวได้แก่ สี่เก้าหก ล่าสุดเลขธูปปู่ปล่อยออกมา โดยในครั้งนี้ หนึ่ง มีนาคม หกห้า เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งปรากฏเป็นเลข เจ็ดเก้าสอง บอกเลยว่าต้องรีบซื้อลอตเตอรี่กันด่วนๆ เพราะครั้งที่แล้ว สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า เลขธูปปู่ของแม่น้ำหนึ่ง ตีเป็นเลขสองตัวเข้าแบบเต็มๆ คือ ห้าเจ็ด และในครั้งนี้เลข เจ็ดเก้าสอง ตีเป็นเลขสองตัว สามตัวได้ ดังนี้ สามตัว เจ็ดเก้าสอง เก้าเจ็ดสอง สองเจ็ดเก้า สองเก้าเจ็ด สองตัว เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด สองเก้า เก้าสอง สองเจ็ด และ เจ็ดสอง โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ